ไอ้หลวงคนทับซื้อของเก่าอ่ะไปขายได้วะ
ครับผมตอนนี้ หมู่ทีมงานนะครับหมู่ชาวบ้านก็ช่วยกันเริ่มเก็บใบไม้แล้วนะครับผมใบไม้เศษไม้แห้งนะฮะในโครงการชิงเก็บรถเผาก็เดี๋ยวเอามาดูครับว่า แต่ละหน่วยงานแต่ละคนนะจะสามารถเก็บใบไม้ได้นักน้อยต่อฮือนะเป้าหมายคืออย่างน้อยๆคนละ2กระสอบนะวันนี้นะ ตามที่ได้ตั้งเป้าไว้ในการ ชี้แจงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม นี่ฮะ ผ่านไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> เนี่ยจิตอาสานะฮะ ใครเก็บก่อนนี่ได้เปรียบครับเพราะว่าใบไม้ยังหนักอยู่นะเดี๋ยวสักน้อยนี่ใบไม้จะน้อยลงแล้วนะฮะ อ๋อมีเครื่องเป่ามาตัวนะฮะ เนี่ยดูเทคนิคการอัดใบไม้ครับ
กิโลละ2 บาท
สังเกตดูนะตะกี้เห็นแวบๆว่าการอัดใบไม้นี่มีเทคนิคนะเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าใน
อันนี้ยังไม่เข้าป่านะเดี๋ยวเราจะเข้าป่า
การอัดใบไม้จะใช้วิธีเดิมหรือเปล่านะฮะ
ไฟมาป่าเป่งมดต้มเต็ง
อ๋อ
สโลแกน
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> โอ้ได้หลายกระสอบแล้วนะฮะ แป๊บเดียวเองนะฮะถ้าหลายคนนี่ ได้หลายกระสอบแล้วนะฮะแต่ละกลุ่มนะฮะ นี่ฮะนี่ก็ได้หลายกระสอบอยู่นะฮะ รวมไม้รวมมือกันครับทำแป๊บเดียวนะฮะ นาวราริศของเฮากันนี่ลุยเลยเต็มที่ครับผม พร้อมทีมงานเขตทำล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ อุปกรณ์เครื่องเป่านี่ ต้องใส่แมสกันฝุ่นด้วยนะฮะ ส่วนมากจะเป็นใบต้นสักนะฮะปลูกไว้เยอะอยู่ครับ แล้วก็จุดที่จะต้องนำใบไม้ไปขว้างนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูครับว่าตอนนี้ เอาใบไม้ไปขว้างได้นักหรือยังนะฮะ จุดเก็บเชื้อเพลิงซากใบไม้ นโยบายชิงเก็บรถเผานะ <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่ฮะตอนนี้ เริ่มทยอยเอามากองตรงนี้แล้วนะฮะ หนึ่งกระสอบประมาณ7 กิโลไหมครับ
ครับ
หนึ่งกระสอบนี่ประมาณ7 กิโลนะครับเนาะ ตอนนี้มีการ จุดเช็ค ตรวจนับกระสอบด้วยนะฮะ
มีแผนกนับกระสอบ
นับจำนวนกระสอบด้วยนะฮะ เพื่อคำนวณเป้าหมายคือ 6,500 กิโลกรัม นี่ฮะ อุทยานแห่งชาติแม่ปื้ม นี่ฮะ ตอนนี้ได้กี่กระสอบแล้วครับ
ตอนนี้ได้70 กระสอบแล้วค่ะ
โอ้เยอะละเยอะละเริ่มเยอะละ70 กระสอบแล้ว ยังทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ70 กระสอบ กระสอบละ ประมาณ7 กิโลนะฮะ ก็ถ้าได้100ก็700ก็มาดูกันครับว่าผลงานวันนี้จะได้สักเต่าหื้อเนาะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเอามาดูครับ ภารกิจวันนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันคลิปหน้าครับผม